สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องทุกคนนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนตั้งค่ารอบใหม่นะครับก็ได้รับคำแนะนำมาจากทีมงานด้วยนะครับแล้วก็ปรับแต่งเองด้วยนะครับดูว่าจะโอเคแค่ไหนนะครับเดี๋ยวจะไปทดสอบให้ในห้องซ้อมให้ด้วยเนาะว่าอะไรมันใช้ยังไงบ้างนะครับ ก็ในส่วนของการล็อกอินเกมเนี่ยนะครับต้องเข้าไปที่เพจของ เกมเนาะทีมงานเขาลงสอนเป็นวิดีโออยู่นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาการล็อกอินนะครับผมโอเค ตรงนี้ก็ปรับตามผมได้เลยนะครับข้างบนเนี่ย ตรงนี้นะครับที่ผมแตะอยู่เนาะเขาบอกให้เปิดไว้นะครับทางทีมงานเนาะน่าจะเป็นคุณภาพนะครับก็เลยเปิดไว้ ส่วนตรงนี้จะเป็นภาพนะครับที่ผมแตะอยู่เนาะนี่นะฮะ จะปรับต่ำเลยนี่นะฮะ ถ้าเราออกมาแบบนี้นะครับมันจะทำให้ไม่กระตุกเนาะบางคนก็ปรับต่ำได้นะครับแต่มันจะไม่สวยนะแต่ผมเนี่ยจะใช้ medium เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเวลาผมใช้ medium แล้วเนี่ยผมก็ไม่กระตุกนะครับแต่ถ้าผมปรับเป็น high เนี่ยมันจะกระตุกนะครับ Anti ก็ปิดไว้นะครับ Shadow Effect ปิดไว้นะครับ Port Effect พวก Effect อะไรต่างๆนานาเนี่ยปิดไว้ก็ได้นะครับมันจะทำให้แบบว่าไม่กระตุกเนาะ ไม่จำเป็นต้องเปิดเยอะอะไรขนาดนั้นนะฮะนี่ฮะ แล้วก็สองอันข้างล่างก็เปิดไว้นะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นเกี่ยวกับอะไรอะลืมชื่อไปแล้วนะฮะ ก็มันไม่ค่อยมีผลอะไรต่างๆในเกมนะครับก็ตามนี้เลยเนาะ ต่อมาจะเป็นในเรื่องของระบบเสียงนะครับก็ผมเอาเป็นพื้นฐานที่เขาตั้งมาให้เลยนะครับ ต่อมานะครับอันข้างบนนะครับที่ผมได้ปรับอยู่นะครับมันคือความไวของกล้องอ่า เขาบอกว่าความไวของกล้องอ่ะ ก็เลยใช้ห้าสิบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตรงนี้ที่ผมปรับลงต่ำนะครับมันเป็นความไวของ scope เวลาเราขึ้น scope ยิงนะครับไม่ว่าจะเป็น snipe หรือปืนกลนะครับมันจะทำให้ช้าลงนะครับหันซ้ายหันขวาเนี่ยมันช้าลงเนี่ย เดี๋ยวถ้าไปทดสอบให้ดูจะรู้นะครับจะเข้าใจเลยนะ อันสุดอันล่างสุดนะครับก็จะเป็นความไวของ gyroscope นะครับเนาะนี่นะฮะ ก็ต้องเปิด gyro ก่อนนะแล้วถึงมาปรับตรงนี้ได้นะฮะ ต่อมานะครับ auto lock นะครับนี่นะฮะก็เปิดไว้นะครับมันล็อกเป้าเนาะตอนเรายิงนะครับถ้าเราไปเล่นห้องไหนที่เขาไม่เปิดเนี่ย มันก็จะไม่ใช้อยู่แล้วนะฮะก็เลยเปิดอัตโนมัติไปเลยเนาะห้องไหนที่เขาเปิดให้ใช้ได้นะ auto lock เนาะ มันก็จะใช้ให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะฮะ เปิดไว้เลยนะครับเปิดทิ้งไว้เลย ต่อมานะครับจอยสติ๊กนะครับตรงนี้จะเป็นการยิงถอยหลังและยิงนิ่งๆนะครับ เขาแนะนำให้เปิดนะครับปกติถ้ามัน ถ้ามัน ถ้ามันไม่เปิดเนี่ยจะยากนะครับในการยิงนะการบังคับนี่จะยากมากเดี๋ยวจะไปทดสอบให้ดูนะฮะ อันนี้ก็เป็น gyroscope นะครับที่เราต้องมาเปิดเนาะแล้วก็ไปปรับที่ด้านบนที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นะฮะ ผมก็ปิดไว้นะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยใช้นะฮะ gyroscope ใช้นิ้วลากอย่างเดียวนะฮะ sniper mode ตรงนี้นะครับถ้าเราเปิดแบบนี้นะครับ แบบนี้นะฮะ คือ ใช้ได้ทั้งปืนกลและ snipe นะฮะแบบกดยิงปุ๊บมันจะซูมมันจะซูมให้เลยอะนะ เดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะฮะ พวกนี้ก็เปลี่ยนเป็น tab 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 เลยนะครับตรงนั่งตรงนี้ก็ เวลาเราเปิดแบบนี้ถ้าเรากดนั่งมันจะนั่งค้างไว้นะฮะถ้าเราใช้ tab แบบนี้ มันจะ นั่งแล้วก็ลุกเลยนะฮะ นั่งย่อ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 งอะไรเงี้ยนะฮะไป เข้ามาที่ห้องซ้อมนะครับ ผมซื้อปืนคิดมาเนาะ มันก็ยิงพร้อมซูมได้นะฮะเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะ นี่ครับการยิงต้องยิงนิ่งๆแบบนี้นะกดแตะค้างยิงนิ่งๆแบบนี้นะครับอย่าไปกดยิงแล้วถอยหลังนะฮะอ่านี่คือขั้นแรกก่อนเดี๋ยวเริ่ม อ่าเดี๋ยวเริ่มตรงอันนี้ก่อนก็ได้ตรง scope เนาะนี่ฮะเดี๋ยวผมปรับขึ้นมาเป็นเหมือนเดิมเนาะห้าสิบนะฮะ แล้วมาดูการขึ้น scope ของผมนะฮะนี่ฮะหันซ้ายหันขวาเห็นไหมครับว่า มันไวมากนะครับถ้าผมปรับลงสุดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้น scope ใหม่นะฮะ นี่ครับมันจะช้าแบบนี้นะครับเห็นไหม มันก็โอเคนะฮะสำหรับผมนะผมก็เลยปรับต่ำเลยนะฮะ ต่อมาเนาะ นี่ครับ joystick mode นะครับถ้าเราปิดไว้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับนี่ครับ ถอยหลังให้อัตโนมัติเลยนะครับผมซึ่ง อย่าเปิดเอ้ยอย่าปิดนะครับเปิดไว้นะครับผมนี่ครับ เปลี่ยนแม็กก่อน เดี๋ยวยิงให้ดู นี่ครับโอ้และระบบเกมนี้ดีมากเลยนะแบบว่าไม่ดีดเหมือน พับ จี เลยอะคือ นิ่งกิ๊บนะครับผมเออแล้วมี auto lock ให้ด้วยโคตรโกงนะฮะ โคตรสบายอะเออคือแบบว่าเล่นง่ายมากหลายๆคนบอกอุ้ยมันเล่นยากบังคับยาก ก็ต้องมาตั้งค่านะฮะ ต่อมานะครับก็ gyroscope ตรงนี้เนาะ ตั้งค่าในเกมได้นะครับเราก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ sniper mode ที่บอกนะครับก็คือเราเปิดไว้นะครับเวลาเรากดยิงเนี่ยเห็นไหมมันจะซูมให้อัตโนมัตินะครับแต่ผมเล่นระยะประชิดไงนะครับ ปืนระยะประชิดมันก็ เนี่ยถ้าเกิดศัตรูอยู่ข้างหน้าแล้วต้องมายิงแล้วซูมอย่างนี้มันก็เห็นชัดไปแล้วมันจะยิงไม่โดนนะดิก็เลยปิดไว้ก่อนนะครับเอาไว้ใช้แบบตอน snipe ก็ได้หรือ เวลาเราเล่น snipe เนี่ยเราปิดไว้ก็ได้นะมันมันจ้ำได้เข้าใจไหมแบบยิงแบบจ้ำๆเข้าใจคำว่าจ้ำไหมแบบ ไม่ต้องซูมแบบ เจอกันแล้วแบบเล็งเป้าให้โดนแล้วก็ยิงเลยป้างอย่างเงี้ยมันก็มันก็ได้แล้วนะฮะเดี๋ยวจะมีคลิปการเล่น snipe ของผมอยู่นะฮะค่อยลงให้อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะก็เพิ่งเพิ่งทดสอบเล่นนะฮะ โอเคนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับตรงนี้น่าจะเป็นการเดินนะครับผมลองปรับดูแล้วนะทำไมมันมันไม่ไม่ไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะฮะ มันไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะ ปกติมันจะเปลี่ยนไม่ใช่เหรอหรือว่ารอบนี้บั๊กนะฮะถ้าเราปิดเปิดแบบว่าปุ่มเดินมันจะตามมือของเราเวลาเราแตะที่ไหนมันจะตามมือของเราไม่ใช่เหรอ นะครับรู้สึก หายไปซะแล้วนะครับนี่ครับปุ่มนั่งเนาะซิทนะฮะนี่ฮะลองเปิดดูนะครับเวลาเรากดนั่งเห็นไหม มันก็จะนั่งค้างนะครับแต่ถ้าเราปิดไว้แบบนี้นะฮะแท็บแบบนี้เนาะ มันก็จะนั่งแป๊บเดียวมันก็จะลุกเห็นไหมย่อนะครับสเต็ปย่อ ไง <laughs> อ่าโอเคนะครับ ก็ลองไปทำตามกันดูได้เนาะ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยรับรองว่าคุณเล่นได้ดีขึ้นแน่นอนนะฮะ ก็แล้วก็ การตั้งค่าปุ่มแบบเนี้ยมันคือความถนัดของผมไง ผมเล่นสามนิ้วนะฮะนิ้วโป้งผมก็เดินนะครับด้านทางด้านซ้ายเนาะนะครับ แล้วก็นิ้วชี้ทางด้านซ้ายผมก็กดยิงไง แล้วก็นิ้วโป้งทางด้านขวานะครับ ผมก็เอากดกระโดดด้วย แล้วก็หันหันด้วยนะครับ จริงๆอ่ะ ปุ่มกระโดดอ่ะ เนี่ย ถ้าเรากดค้างเนี่ยมันหันได้ด้วยนะครับ เห็นปะ ปุ่มนั่งก็หันได้เห็นปะถ้าเราแตะค้างมันหันได้ เวลาผมเล่นผมก็กระโดดด้วยแล้วหันด้วยเห็นปะ แล้วก็ยิงปุ่มซ้ายเห็นปะ มันก็ไม่ยากอะไรนะฮะ เนี่ยครับ เห็นปะ มันก็เลยเข้ามือนะครับ หลายๆคนบอกว่าผมเล่นในคอม โอ้โห คิดได้ไงนะฮะ โอเคเนาะ ถ้าการตั้งค่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมมาตั้งค่ากันนะฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปเล่นเลยแล้วกันเนาะ นี่ครับ ลองปรับตามแบบนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับระบบเกมนี้นะครับ เล่นง่ายเนาะ อ๋อแล้วก็อยากจะบอกอีกหนึ่งอย่างก็คือว่าผมไปลองเล่น snipe เนี่ย มันไม่มีโหมด snipe นะ ก็เข้าห้องไปก็นัดกับเพื่อนร่วมทีมนะครับ ว่าอย่าใช้ปืนกลนะ เล่น snipe ได้ไหม เขาก็ใช้ snipe กันนะครับเออ ก็เลยได้เล่น snipe มาเป็นคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะลงให้อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ